สวัสดีค่ะ
เริ่มไหม
If the world was ending, I wanna be next
เริ่มไหม เริ่มปอ
to you.
โอเคเริ่มเนาะเริ่มแล้วนะอ่ะเราเราสาวๆเก็บอ่า
ขยับ ขยับ
ดูไมค์เวิร์กพอยต์เป็นตรงกลางเริ่มเนาะ
อ่ะวันนี้ตื่นเต้นไหม
<laughs>
ตื่นเต
ตื่น้เต้นค่ะ
นตื่นเต้นอยู่แล้วเพราะว่าเป็น อี พี สุดท้ายแล้วก็จริงๆตื่นเต้นตั้งแต่ อี พี แรก
ใช่
เสมอมา
ตั้งแต่ยังไม่ได้ถ่ายจนถ่ายจนมาดูด้วยกันกับแฟนๆ
อืม อืม
อี พี แรกจนถึงวันนี้ก็ยังรู้สึกว่าอ๋อตื่นเต้นน่ะ แล้วก็เราจะต้องส่งเขากลับนิยายแล้ว
อืมแต่ก็รู้รู้อยู่แล้วว่าทุกคนก็น่าจะแบบว่ามีความทรงจำดีๆกับปิ่นภักดิ์แน่นอนแล้วก็จะอยู่ในหัวใจของทุกคนอยู่แล้วค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ว่าเออได้เห็นแฟนๆที่มาร่วมดูในวันนี้ยังคะเยอะแค่ไหน
โอ้ยเห็นแล้วเหมือนเหมือนข้างหน้าคึกคืนกันมากเลย
ใช่
มีอะไรให้เล่นไหมคะข้างหน้า
มีมีมีตักไข่
อ่า
มีตาข่ายมีกิจกรรม
อ๋อ
มีตักไข่ <laughs> ใช
แล้วพูดถึงในวันนี้หน่อยมันแบบว่าจะมีความพิเศษอะไรกับแฟนๆอะไรบ้างคะ
่ อืม
ก็วันนี้จะเป็นการดูเอ่อ Final อี
ใช่ค่ะ
พีที่ที่เป็นไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวที่จะ on ในช่อง Workpoint อะค่ะเป็นเป็น uncut เลย
Special ใช่ค่ะ
ใช่เป็น uncut เลยสำหรับวันนี้ค่ะแล้วก็เหมือนว่า uncut จะออกอีกทีก็น่าจะอีกสัปดาห์หนึ่งเลย
อือหือ ก็จะได้ดูก่อนใคร
ใช่ ได้ดูก่อนใครจริง
แตกต่างยังไงคะ uncut กับที่แฟนๆจะได้ดูก่อนแฟนๆจะได้ดู
ความยาว
ๆก็ถูก
มีอะไรที่ยกออกไป
อื
ก็
ม
ก็ก็เยอะหมายถึงว่าถ้าใครได้ดูด้วยกันวันนี้ก็จะเป็น special มากๆค่ะ
ใช
ใช่
แล้วมันเห่มือนเรามาดูด้วยกันด้วย
มีโชว์พิเศษด้วยจากนักแสดงอืม
yes แสดงทุกคนเลยค่ะ
แสดงว่าวันนี้เราก็คือเตรียมแล้วโชว์พิเศษมา
เตรียมแล้ว
อ่าพิเศษยังไงขึ้น stage บ่อยแล้วเดี๋ยวนี้
ลอยลงมาเลยเป็นแบบ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เดี๋ยวหนูบินลงมาเลยอ่ะ
ซ้อมสคบนะไม่มีเนี่ยอ่ะ
อ่ะ
อ่า
แล้วก็ตีลังกาลงมา
ใช่แล้วเดี๋ยววันนี้น้องเบคตีลังกาเหรอ
ใช่ตีลังกาแล้วเดี๋ยววนหน้าสามรอบ
อืมอืมอืม เออเออได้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 อ่าฟ้องเตรียมฟ้องเลยนะคะ
แฟนๆมาเยอะมากนะวันเนี้ย
<laughs> อ๋อ
อ๋อจริงเหรอคะยินดียินดีต้อนรับทุกคนเลยค่ะแบบ
Welcome ค่ะ
อืม
ก็เออ
รู้ว่าทุกคนเฝ้ารอ อี พีสุดท้ายแบ่บว่าหลังจากที่เราก็ตับพังมาหลาย
ใช
อี พี แล้วอืม
วันนี้ก็
อาจจะพังนิดหน่อย
น่าจะพังต่อไปนิดหน่อยค่ะ แต่ก็เป็นตอนจบที่น่าจะ
ถูกใจไหม
fulfill หัวใจ
<laughs> อืม
อ่ะพูดมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วแอบถามนิดนึงนะซีนที่ ผ่านมามีแบบซีนไหนซีนโปรดบ้างจนมาถึงก่อนจะ อี พี สุดท้ายนี้
โอ้โห ทุกซีน
โอ้
เอาโปรดสุดๆเพราะว่าหนักหนามากเรา
ยับ
คือคือแต่ละซีนอย่างอย่างที่บอกไปเลยอะค่ะตั้งแต่แรกว่าแบบแต่ละซีนแต่ละฉากกว่าจะผ่านไปได้มันยากมากๆก็เลย
ใช่
ชอบทุกซีนที่เกิดขึ้นเพราะว่าพวกเราก็เต็มที่ทุกซีนจริงๆเนาะ
มันมันเลือกไม่ได้เลยอ่ะเพราะว่าทุกซีนก็คือเราใส่หัวใจไปเลยอ่ะทุกอย่างเลยอ่ะรู้สึกว่ามันเลือกไม่ได้จริงๆอืม
อืม
อี พี นี้คนน่าจะได้เห็นความที่แบบว่าเราต่อสู้เพื่อความรัก
อ่า
ใช่ไหมเอ่ยเป็นยังไง
เห็นในด้านของคุณปิ่นด้วยปะ
เอ่อ อี พี สุดท้ายก็จะเป็น อี พี ที่ที่ทุกคนจะได้เห็นคุณปิ่นในอีกมุมหนึ่งมากขึ้น
อืม อืม
เพราะว่าหนูหนูรู้สึกว่าคุณปิ่นเขาก็สู้ในแบบของเขาแหละ แต่ว่าครั้งครั้งเนี้ยมันจะเป็นครั้งสุดท้ายในการที่แบบมันเหมือนเป็น last boss จริงๆอะว่าแบบโอเคถ้าเราไม่ผ่านพ่อไป
อืม
<laughs> หรือผ่านเสด็จไปตรงเนี้ยก็ก็คง
ก็อืม
จะเป็นกำลังใจให้ยากแล้วค่ะ ก็เลยจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ตอนเล่นฟินก็แอบแบบใจสั่นเหมือนกัน เพราะว่าก็ก็น่ากลัวจริงๆ แล้วก็สถานการณ์ตรงนั้นก็ดูกดดันคุณปิ่นจริงๆค่ะก็
อืม
ต้องเป็นกำลังใจให้เขา เพราะว่าเหมือนเป็นอีกเฮือกสุดท้ายแล้วที่คุณปิ่นเขาจะสู้ ใช่ถ้าแบบไม่ผ่านตรงนี้ไปก็ไม่มีอะไรจะสู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราใช้พลังมากแค่ไหนสำหรับซีนนี้เพราะว่าน่าจะแบบคือ last boss อย่างที่บอก
เหมือนถ่ายไปแค่สองเทคเอง เหมือนเทคแรกแบบทวนบท <laughs> แล้วก็เทคเทคที่สองรู้สึกว่าโอเค เอาเอาเขามาใส่ในตัวเองแบบเต็มที่ที่สุดเท่าที่จะแบบมาไฟสุดท้ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าบทก็ยาวมากเหมือนกัน เหมือนหนูก็คุยคนเดียวอันนั้น <laughs> แต่ก็แต่ก็คิดว่าตัวละครคุณปิ่นคงเจ็บสุดท้ายแล้วค่ะ
อื
ครั้งนั้นก็ให้ให้ให้มันเป็นไปใน
ม
เจ็บให้จบใช่ปะ
แบบ ใช่ ถ้ามันไม่จบหนูก็ไม่รู้จะสู้อะไรแล้วอ่ะ
อืม
หนูว่าอย่างนั้น
อืม
ก็เรียกว่าวันนี้ทุกคนน่าจะแบบว่าส่งพลังให้
ส่งพลังอยู่แล้ว แล้วก็หวังว่าจะเป็นตอนจบที่น่ารักแล้วก็ fulfill แบบที่ทุกคนอยากเห็นค่ะ
อืม
ก็เรียกว่าน่าจะ happy แต่กว่าจะ happy นี่ต้องดูก่อนอุ้ยทำไมทำหน้าตกใจเหมือนไม่ happy หรอ
ไม่บอก
มันวันก่อนเบกกี้บอกว่าต้องเตรียมทิชชู่ด้วยอ่ะ
<laughs> เออ
เตรียมเตรียมทิชชู่ค่ะเตรียมไม่รู้ว่าจะเป็น happy tear หรือว่า sad tear
อืม
แบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหมว่าแบบมันจะ happy กี่เปอร์เซ็นต์มันจะขมสักกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้
มันมันตอนจบแล้วว่า
ฟู fulfill เลยวันนี้มีแบบ
เออมัน fulfill
ให้อย่างละครึ่งเลยค่ะ
โอ้ก็ยังต้องเสียน้ำตาอยู่ดีใช่ไหมยังต้องแซดมี sad ด้วยอยู่ดี
คิดคิดคิดว่ามีบ้างให้มันต่อเนื่อง
มีค่ะแล้ว มันอาจจะรู้สึกไปกับ storyline ทั้งหมด
อืม
อุ๊ขอโทษค่ะ <laughs> มันอาจจะรู้สึกกับทั้งหมดเลยค่ะ
วิธีการสู้เพื่อความรักของแบบว่าคุณปิ่นกับอนินนี่คือเหมือน ฟรีนเบคบ้างไหม เราจะสู้ด้วยความเพื่อความรักด้วยวิธีแบบไหน
อืม
หนูว่าทุกๆคนมีมีการเขาเรียกว่าอะไรอะต่อสู้กับความรู้สึกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยด้วยวิธีของตัวเองอยู่แล้วแล้วก็หนูว่าเราเคารพกันและกันดีกว่าว่าโอเคอะถ้าถ้าสู้แบบนี้หรือว่าเราสู้แบบนั้นอะไรเงี้ยต่างคนมันต่างมีวิธีของกันและกันเนาะแล้วแต่อืมใช่ใช่
อืม อืม personality ทุกคน ไม่เหมือนกัน แล้วแต่ว่าเราเจอปัญหาแล้วเราจะ
แก้ยังไงอืมอืมใช่
เผชิญยังไงใช่
จริงๆมันเป็นวิธีที่ดีทั้งหมดแหละค่ะถ้าถ้าถ้ามันเป็นเหตุผลที่รองรับ
อืม
กับตัวเองได้ก็โอเคค่ะ
อย่างฟรีนก็คือมักจะบอกเสมอว่าคุณแบบโอ๊ยคุณปิ่นเนี่ยไม่ใช่ฟรีนเลยไม่ใช่แน่น่อนอะไรเงี้ยอยู่ด้วยกันมานาน
ไม่ใช
เบคมีแบบมองว่าคุณปิ่นสักทีมะมองแวบว่าเนี่ยพี่ฟรีนเป็นคุณปิ่นสักนิดนึงไหมในส่วนไหนอะไรอย่างนี้
ไม่ค่อยอ่ะ ไม่ ไม่ค่อย
อืม ถูกไม่ได้คาดหวังคำตอบอะไรอยู่แล้วอันนี้
นอกจากความสวยใช่ไหมแล้วนั้นก็คือไม่
ค่ะ
ตอบดีๆเดี๋ยวพี่โอนตังค์ให้ตอบดีๆเออตอบดีๆเร็วๆ
เออ
ค่ะค่ะค่ะ
เออ
อย่างณตอนนี้มันมีแบบซึมมาบ้างไหมความเป็นแบบคุณปิ่นความเป็นอนินอะไรแบบซึมมาที่ตัวเราแบบ
เออ อื ม
ไหมหรือว่าอ่ะ
แม่ว่าไง
เออไม่
อืมนั่นแหละ <laughs> ไม่มีเลยอ่ะ
แต่ของหนูของหนูก็ติดอยู่
ของของน้องติดอยู่
ใช่ เพราะว่าอันนี้คล้ายกันเลยค่ะ
คล้ายกัน
อันนี้เหมือนนะอันนี้มีส่วน
ก็เลย ก็เลยติดอ่ะ อืม
อ่าอ่าเบคเบคเหมือนอดินอดินเหมือนเบค
แย่
อันนี้ดูเบฟแต่เท่ากับเลยไหมเท่ากับเลยไหม
แต่ ฟีน ก็แอบแอบเท่ากับอืมนิดนึงเนาะใช่ไม่ไม่นิดเยอะเลย
เยอะเลย
เก้าสิบ
เยอะเลยเหมือนกัน
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ส่วนที่ไม่เหมือนคืออะไร
รู้สึกว่านี่น่าจะเป็นคนที่ confident กว่าเบกกี้
อ่า
แบบเขาจะกล้าที่จะเข้าหาทุกๆคนมากกว่าเบกกี้แบบหลายเท่า
อืม
ด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ปะ
เขาจะ อะไรนะคะ
ในเรื่องด้วยยศ
เขามีเขามียศมีตำ
เออมียศ
อ๋อยับยับใช่ใช่ใช่
มี
กลัวน้องจะย้อนกลับมายศถาบรรดาศักดิ์คืออะไร
อะไรคือ
<laughs> กำลังจะ
ใช่กำลังนึก
อืม
ลืมลืม
อย่างอย่างอย่างเบคอยากลองให้แบบว่าพี่ฟรีนเขาติดอะไรในตัวแบบ
<laughs>
ละครออกมาบ้างไหม
พี่ฟีนเหรอคะ
อืม
เหมือนพี่ฟีนถอดไปเลยปะพอพอ end of the day ก็คือถอดคุณปิ่นไปเลยอะ
ใช่ อืม
อ่า
ไม่ไม่ end of the day end of the scene
เออ <laughs> จบตรงนั้น
<laughs> คือ จบซีนปุ๊บแบ้
เออ
<laughs> รู้สึกเครียดเวลาเวลาเป็นเขาหนูเหนื่อยมากแบบเพราะว่ามันต้องใช้พลังแบบ
อ่า อืม
inner push ออกมาน้ำตา
อืมอืม
ความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแบบมันเหมือนโดนกดหัวตลอดเวลาเวลาที่เป็นเขาอะไรอย่างเงี้ยพอพอมัน
อื ม
cut ปุ๊บหนูก็จะต้องแบบ เย้เอามาเอาฟินกลับมาใช่ค่ะไม่งั้นหนูตายแน่นอนมันไม่ไหวจริงๆแต่ละวันที่เจอคือ
อืม
สุดๆเลยอ่ะคุณปิ่นนี่เขาแบบ ไม่ใช่หนูสุดๆจริงๆอะ
แต่แต่หนูก็เล่นให้ทุกคนอินสงสารหนูกันทั้งนั้นเลยนะ
อืม
ดีใจดีใจค่ะที่ทุกคนร้องไห้กับคุณปิ่นเพราะว่าเต็มที่มากจริง
แล้วพอเรามานั่งดู react อะไรเงี้ยเรามีแบบร้องไห้สงสารนะเป็นยังไงเป็นยังไงบ้าง
มีแม่ เอ็นดูเขา
อืม
โอ้โหคือตอนเล่นอ่ะมันไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันยังไม่ได้ถูกการตัดต่อแบบต่อซีนต่อซีนต่อฉากอะไรเงี้ยแล้วพอมาแบบมารู้ว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นเขาเจออะไรมาแล้วมาเจอเป็นซีนนี้อะไรเงี้ยก็ยิ่งแบบโอ้อิน
เอออ่ะ
อืม
อินอินอินมากอินเหมือนกันค่ะ
ฝากฝากบอกคุณปิ่นหน่อยนะ
ฝากบอกคุณปิ่น
จนถึง อี พีสุดท้ายแล้วฝากบอกคุณปิ่น
หู
สู้นะลูก
<laughs>
ก็ดีใจค่ะดีใจที่เขาแบบผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้ด้วยดีด้วยด้วยตัวของเขาแล้วก็หวังว่า อี พี นี้จะเป็น อี พี สุดท้ายที่เขามีความสุขที่สุดแล้วก็
อืม
happy กับทุกๆสิ่งที่ที่เขาเป็นละกันค่ะ
อ่ากำลังใจเมื่ออนินล่ะคะอนินอยากบอกอะไรบ้างไหมเธอ
อืม
บอกอันนินเหรอ
คือฉัน
ก็ขอให้มีความสุข ขอให้
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องเสียใจ ขอให้มีคนอยู่ข้างๆเสมอเลย แล้วก็ขอให้รักตัวเองเยอะๆ
เราอยากจะบอกให้อนินพาคุณปิ่นหนีไปอังกฤษไหม
อืม จริงๆทุกครั้งที่ดูอะหนูจะแบบอันนินจะไปแต่อังกฤษเหรอ <laughs> เหมือนเบกๆเลย <laughs> จะไปแต่อังกฤษ
ไปไหนดีใช่ไหม
ใช่แต่เข้าใจนะถ้าสมมติว่า final มันไม่ได้จริงๆเขาก็ไม่ได้อยากแยกจากคุณปิ่นอะ
อืม
นึกออกปะเขาก็ทำยังไง start new life ที่นู่นอืมแต่เขาก็เขาก็รักครอบครัวของเขาไม่แพ้กับคุณปิ่นเลย
อืม
so ต้องไปด้วยกัน yeah
เหมือนเราสองคนเวลาเล่นแบบว่ารับ character อะไรเราจะอินไปกับเขาจนแบบจนจบจนหมดจนแบบอะไรจริงๆนะ
อืม
ใช่
yeah
ใช่ค่ะ
อย่า
ใช่
อย่า
yeah
เออ
like that
เออ
เมื่อกี้
จริง
ตรงที่แฟนๆเอ่อเตรียมของขวัญอะไรไว้ให้พี่ก็ยังเห็นเอ่อก้านกล้วยกับชบาแก้วอยู่เอออันนี้ถ้าสมมติว่าจะไม่เป็นน้องช้างสองน้องช้างนี้เราคิดว่าอนินกับคุณปิ่นควรจะเป็นอะไรดี
เป็นแมวค่ะ
อ่า
เป็นแมวเหรอ
ขออีกรอบได้ไหม
เอาเบคเบคเบค
เออเบค
อืม
เบคเบคอย่าช็อตเบคอย่าช็อต
เบค ได้
เป็นเป็นคนดีๆไม่ชอบ
หรือเบคยังอยากเป็นอ่า
อยากเป็นสัตว์นี่ไงแมวเปอร์เซีย
เป็นเป็นโกลเด้นหนูจะเป็นโกลเด้น
เออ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 
เอาแต่ก็ได้ก็ก็คืออนินอยู่นะโซน
ใช่ น้องเป็น ไม่ใช่น้องดิเป็นโกลเด้น
แล้วทุกวันนี้เห็นแบบก้านกล้วยกับชบาแก้วมันแบบมัน trigger เราเหรอหรือมันยังไงเรา
มันตลกดีค่ะ
มันชิกมัน trigger เลยเหรอ
มันตลกดีค่ะ
แม่ มันน่ารักมันน่ารักมันน่ารักจริงก็แล้ว
ตลก
แล้วแต่แฟนคลับให้อยากให้เป็นอะไรก็
ใช่ ก็จะเป็นให้
เป็นให้ได้
ทุก
อุ้ยหรือว่าวันนี้จะมีเซอร์ไพรส์จะเป็นก้านกล้วยชบาแก้วหรือเปล่าเวทีหรือเปล่า
อย่าง
ออกมาเลย เปิดตัว
Maybe อาจจะแบบ
ฟาดงวงเหรอ
วัดงงมาก
อ๋อ เป็นคนดีกว่าจ้ะ ดีแล้วจ้ะ
เออ
แม่ค่ะ
เอออ่ะอย่างใน part การทำงานเรารู้สึกว่าตัวเอง complete กับเรื่องนี้ยังไงบ้างอะทั้งฟรีนทั้งเบคเลย
จริงๆจริงๆเราว่าก็เหนื่อยเหมือนกันเรื่องนี้แต่ว่าเนาะ
เหนื่อยมากเหนื่อยมากค่ะ
อืมพอพอพอ success ประสบความสำเร็จมากๆแล้วก็แฟนๆอินไปด้วยกันทุกๆ week ก็ดีใจมากแล้วค่ะมีคนดูก็ดีใจมากแล้วค่ะ
อืม รู้สึกว่ามันเหนื่อยจริงๆ ทุกฝ่ายเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ มันจบแบบ จบแบบดีอ่ะ อืม
เอ้ยยังไม่ spoil เอ้ย
อ๋อ จบแบบไม่ดี จบแบบดีจบไม่ไม่รู้
เออเออพูดแบบ
เออไม่ถามไม่ถามละ
ไม่ก็ไม่ใช่หัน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 หลังไปเรียกพันเออเออ
อะไรด้วย
ถูกปะ
นั่นแหละ
นะ
จ้ะ
ใช่ค่ะ
เออเดี๋ยวจบแบบไหนเดี๋ยวลุ้นกัน
ได้ค่ะ
จริงๆเราอยู่ด้วยกันแบบทำงานด้วยกันตั้งแต่แบบจนมาถึงตรงนี้เนอะเรียกว่าแบบว่าผ่านมาหลายๆอย่างแล้วอะไรเงี้ยเรามองว่า
อือหือ
อีกฝั่งหนึ่งของเราหมายถึงว่าเบกกี้มองพี่ฟรีนว่าเขาแบบเปลี่ยนแปลงในส่วนตรงไหนบ้างไหมพี่ฟรีนมองน้องเปลี่ยนแปลงอะไรตรงไหนบ้าง
อืม
อื ม
อยู่ด้วยกันจนเคยชิน
ใช่ <chuckles>
จริง
มองนะนอกจากสวยพี่ฟรีนสวยเท่ขึ้นอะไรอย่างงี้น้องเบคก็สวยขึ้นอย่างงี้มีตรงไหนอีก
จริง เติบโตขึ้นในทุกๆด้านแหละ ในความรับผิดชอบในการทำงาน mindset ทุกๆอย่างแหละ หนูว่ามันคือ ยิ่งโตขึ้นอายุเยอะเอออายุอายุ
อายุอายุเยอะยื่นได้อายุเยอะขึ้น
<laughs> อายุอายุเยอะขึ้นหนูรู้สึกว่ามันก็จะค่อยๆเติบโตแหละ อืม
อืมอืมอืม
น้องโตขึ้นไหมคะ
โตโตขึ้นโตขึ้นค่ะแต่ว่าก็มีมีมี ก็เป็นห่วงเขาอยู่ดีหมายถึงว่าสิ่งสิ่งที่แบบเราต้องต้องอยู่ด้วยกันหรือบางบางอย่างทำอะไรไม่ได้หรืออะไรเงี้ยก็ก็คอยคอยอยู่ข้างๆเหมือนเดิมแต่ว่าโตขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะมากแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะความความรับผิดชอบหรือว่าทุกๆอย่างมันก็ต้องหนักขึ้นด้วยกันทั้งคู่เพราะว่าแต่ละวันมันก็หลากหลายเหตุการณ์ค่ะ
อืมใช่ ใช
ใช่่
โอ้ยเป็นนางนพมาศ
โตโตไปเป็นนางนพมาศ
จริงโตไป
อ่ะเหลืออีกหลายเทศกาลเลยแฟนๆจะได้เจอฟรีนเบคไหมคะ
วันนี้ค่ะ
อะไรนะคะ
อีกหลายเทศกาลเลยเนี่ย
หลายเทศกาล
แฟนๆจะได้เจอจะจะได้เจอเราสอง
หลายเทศกาล
มีอะไรบ้างนะคริสคริสต์มาส
ใช่ คริสต์มาสปีใหม่
ปีใหม่
วัฒนธรรมนูญวันพ่อ
อ๋อ แม่แม่แม่วันวันวันรัฐธรรมนูญเจอน้องฟีนไงไรเดอร์ไงอ่า
ไง อ่า
เจอเจอเจอไรเดอร์ค่ะแต่ว่า
รัฐธรรมนูญไม่พลาดพิง
อืมพูดได้เหรอ <laughs> เดี๋ยวอยู่อยู่นี่แหละอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยว
อืม
เจอแน่นอนอาจจะมีโอกาสเจอ
ใช
มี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 ให้เจอแน่นอนค่ะ
่ เจออยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเจอกันเรื่อยๆค่ะ
เจอเรื่อยๆเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราพูดแค่นี้คือแฟนคลับเอาไปปีรู้หมดแล้วนะรู้ก่อน
ลองไปหากันดูเองว่า <chuckles> เจอตอนไหนบ้าง <chuckles> เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
เขาเก่งเขาเก่งอยู่แล้วพี่ๆเขาเก่ง อืมแต่เจอเรื่อยๆเห็นเห็นหน้าพวกหนูทุกวันแน่นอน
ใช่ ใช่ห้ามเบื่อนะคะ
เออ ฝากให้แฟนๆติดตามดีกว่าค่ะ วันนี้ อี พี uncut ด้วยพิเศษสุดๆเรามี
ใช
อ่า
โชว์
่
ก็วันนี้ special มากๆได้ดูพร้อมกันกับทุกคนแล้วก็มีโชว์พิเศษจากพวกเราด้วยทุกๆคนเลยก็หวังว่าวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่พวกเรามาสร้างความทรงจำด้วยกันแล้วก็ fulfill ไปด้วยกันนะคะวันนี้เต็มที่เลยค่ะ
ใช่ ก็เป็น the last last episode แล้ว อยากให้ทุกคนดูด้วยกัน
อืม
enjoy ด้วยกัน ร้องไห้ด้วยกัน อบกอดไปด้วยกัน แล้วก็ อืม อยากให้ have the best memory มาก ๆ เลยค่ะวันนี้
อืม
live stream live stream
live streaming ซื้อได้อยู่ไหมคะตอนนี้
Live streaming
ยังยังได้
ซื้อได้
ก็ซื้อได้อ๋อสำหรับสำห่รับใครที่มาไม่ได้ก็สามารถแบบว่าอยากไม่อยากพลาด uncut
ใช อืมอืม
แบบ special ตรงนี้ก็ซื้อ live streaming แล้วก็ดูที่บ้านได้เลยชิว
ใช่
อ่ะ จะหาอะไรเนาะ อ๋อเหมือนเมื่อวานน้องฟรีนไปขึ้นเวทีเป็น guest PROXIE เป็นไงบ้างคะ
ๆค่ะ ค่ะ โตไปฉันจะเป็น someone ค่ะ
<laughs>
เออ
น่ารักน่ารักน่ารักมากค่ะชอบไหมคะ
ชอบ
อ่าชอบใครคะ
ชอบหนู
อ๋อโอเคค่ะ
ชอบหนู
อ๋อขอบคุณค่ะแม่
เรียกว่าเซอร์ไพรส์เนอะเหมือนไม่มีใครรู้มาก่อนเลย
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์สิเพราะว่าเก็บไว้แบบเป็นความลับแล้วก็เซอร์ไพรส์ทีเดียวแล้วก็อยากอยากเซอร์ไพรส์ทั้งเอ่อพี่พี่
อืม
USER ด้วยแล้วก็พี่พี่ Girlfriend ด้วยก็น่ารักน่ารักค่ะน้องกรเพลงน่ารักด้วย
อืม
อ่าน้องๆเขามาชวนอะไรยังไงคะ เราถึงได้ยอมไปตรงนี้เพราะว่าเราน่าจะ
อ่าก็คิวคิวแน่นคิวแน่นจริงๆเมื่อวานซ้อมไปรอบเดียวเองค่ะใช่ก็
แน่นๆอยู่ คิวแน่น
ก็น้องๆน่ารักอะอยาก support น้องๆให้แบบน้องๆมีคนรักเยอะขึ้นอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ก็คนรักน้องเยอะมากๆแล้วก็อยากให้น้องแบบถูกรักจริงๆเพราะน้องเก่งมากค่ะอยากให้น้องภูมิใจในตัวเองเยอะๆก็ยินดีด้วยกับทุกๆความสำเร็จของน้องอยู่แล้ว
แสดงว่ามาชวนอีกก็คือไปอีกแน่นอน
ได้ยินดียินดีค่ะ
อ่าอ่ะน้องเบย์ก็มีไปเล่น เอ็ม วี
ใช
อืม่
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีโอกาสได้ไปเล่น Dancing Queen ค่ะของพี่แจ็คกี้แต่เล่นเอ่อคู่กับพี่ไนซ์ก็สนุกมากๆค่ะก็ดีใจที่ได้รับโอกาสนี้เพราะว่าไม่ได้ถนัดในเรื่องของการเต้นแต่ว่า
อืม
<laughs> ก็เต้นเยอะอยู่ <laughs> ก็พี่ไนซ์เป็นคน choreography ก็คือเก่งมากๆเหมือนเรามีเวลาซ้อมกันสองครั้งแล้วก็ถ่ายเพราะว่าตอนนั้นเหมือนติดไป
อืม
Paris ด้วยใช่ก็เป็นเซอร์ไพรส์ที่อยากให้แฟนๆเห็นเหมือนกันแล้วรู้สึกว่าพี่ๆเขาก็เก่งกันมากๆเพลงก็เพราะมากๆถือโอกาสฝาก เอ็ม วี เลยนะคะ <laughs> Dancing Queen ค่ะ
อ่ะช่วงนี้เราทั้งสองก็คือมีแบบว่าร่วมงานกับพี่ๆแบบในวงการกันเยอะขึ้นเนาะแต่
อืม
ใช
ว่า เดี๋ยวงานของน้องเบกกี้
อ่าให้น้องเบคน้องเบคฝากงาน
ค่ะ ค่ะ
สิคะ
ก็
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตนะคะ วันที่ แปด ธันวานะคะ To be Queen ก็
อืม
ยังซื้อบัตรได้นะคะ ถ้าอยากมาดูความแบบหลากหลายมากๆในวันนั้น เพราะว่าน้องเบคเตรียมเพลงมาเยอะมากๆ ทุกคนน่าจะได้เห็นอะไรที่
ใช่ร้อยเพลงเลย
โอ้โห
เออ
คอนเสิร์ต
กี่ชั่วโมง
ร้อยเพลงร้อยเพลง
โอ้โห คอนเสิร์ตกี่ชั่วโมงคะ
ร้อยเพลง
สี่ชั่วโมง
สามร้อยเพลง
อ่าเอาเหอะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ก็ฝากด้วยนะคะทุกคนก็อยากให้มาแบบสร้างความทรงจำดีๆในวันนั้นค่ะ
อืม
โปสเตอร์ดูแบบ
แฟนตาซีมากดูแบบ
เออมากเลยยังไง
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้ยังไงหนูจะมาชุดนั้นเลยเหรอคะ
เดี๋ยวก็รู้ อืมไม่บอก
เออ
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ค่ะ
คนข้างๆไปยังไงดีคะไปแบบไหน ไปขึ้น stage หรือว่าไปให้กำลังใจยังไงคนข้าง
จะนั่งอยู่ไหนวันนั้นจะอยู่ตรงไหน
อะไรนะคะสัญญาณไม่ค่อยดี
อะไรนะคะ
แล้วแฟนๆต้องมีธีมไหมคะชุดต้องแฟนตาซีตามเราไหม
มีค่ะ Warrior ค่ะ
ๆเออเดี๋ยวพี่มายาตัดชุดตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ
หนูจะรอดูชุดทุกคนนะคะ
เอาแล้ว
ของแฟนๆเนาะ
เพราะว่าชุดหนูก็ยิ่งใหญ่เหมือนกันของพี่ๆด้วยค่ะ
ของพี่ๆค่ะ
ของพี่ๆด้วยค่ะ Best Dress Award
เออเตรียมรางวัลจ้ะ
โอเคอ่ะสุดท้ายค่ะฝากถึงแบบแฟนคลับเรานิดนึงอ่าแฟน
แฟนๆมาหน่อย
อ๋อแฟนๆก็ต้องขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆในทุกๆการ support แล้วก็สนับสนุนเลยคือณตอนเนี้ยฟรีนเชื่อว่าฟรีนเบกกี้อะเติบโตด้วยกันแล้วก็เติบโตไปอีกเรื่อยๆเลยแล้วก็ยังยังเข้มแข็งอยู่แล้วก็
อืม ใช
อยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆแล้วกันค่ะหวังหวังว่าจะได้เสพผลงานดีๆต่อไปเรื่อยๆค่ะก็จะพยายามตั้งใจแล้วก็ทำงานที่มีคุณภาพต่อไปเรื่อยๆค่ะ
่ อืม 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 เดี๋ยวฝากให้ inter fan แล้วกันมาพี่ฟรีนฝากไทย
อ่า ได้จ้ะ
ก็ um, thank you guys for always supporting us. Um, we started together and now we're still together and we're still growing. We really appreciate all your support, no matter if it's through coming to see us today or even live streaming or even staying at home and just tweeting with us. We appreciate everything and we hope to grow together and we love you so, so, so much.
ๆเฮ้ยน่ารักขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ต
ข้างๆไหมล่ะ
ข้างๆดีกว่า
ข้างๆไหมข้างๆขอบ
เพราะว่าไม่สูงมาก
ขอบคุณครับลูก
เนี่ยคืออะไร
อะไรอ่ะ
รัวเลยรัวเลย
เหมือนฝุ่น ฝุ่น ตีฝุ่นแล้วล่าสุด
กล้อง